จี๊ปเชลยคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโต้ง Jeep Classic Channel นะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับเจ้า J3 นะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตจากบริษัท Mitsubishi Motors นะครับ ของประเทศญี่ปุ่น คันนี้เป็นคันแรกก็ว่าได้ของตระกูล J Series ที่ผลิตบนสายพานประเทศญี่ปุ่นนะครับ ความเป็นมาของเขาก็คือว่าต้องย้อนกลับไปในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซึ่งเป็นการทำศึกสงครามระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ การทำศึกสงครามนี้ก็ได้จบลงนะครับ ผู้ที่พ่ายแพ้ก็คือญี่ปุ่นนะครับ สหรัฐจึงให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผลิตจี๊ปมาชดเชยกับรถจี๊ปที่ได้สูญเสียไปในระหว่างการทำศึกนะครับ บริษัท Mitsubishi Motors จึงได้ license นะครับ ได้ลิขสิทธิ์จากบริษัท Willys Overland โดยเอาตัว CJ3A CJ3B มาเป็นต้นแบบนะครับ สเปคต่างๆก็เลยหลุดออกมาเป็นตัวนี้ที่เห็น มันเลยเป็นที่มาของคำว่าจี๊ปเชลยครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ บริษัท Mitsubishi Motors ก็ได้ผลิต J Series รุ่นต่างๆออกมาสู่ตลาดญี่ปุ่นอย่างมากมายนะครับ วันนี้เราจะไปดูเจ้าต้นกำเนิดของ J Series แล้วกันครับ Mitsubishi J3 เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคที่แทบว่าจะเรียกว่าเป็นสเปคเดียวกันกับรถจี๊ป CJ3B นะครับ CA CJ3A CJ3B นะครับ สำหรับ Jeep Mitsu J3 ตัวนี้นะครับ ขุมพลังของเขาหรือหัวใจของเขานะครับ จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัส 4DR5 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รถดีเซลนะครับ ถ้าเทียบเป็น CC ก็จะอยู่ที่เกือบ 2,700 cc นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ สองลูกด้วยกันก็คือจะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีการ แปลงมาบ้างแล้วนะครับ เพื่อให้ใช้กับ โลกปัจจุบันนะครับ หมายความว่ามีแบตเตอรี่ที่เล็กลงหน่อยนะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ใช้ไฟ 24 โวลต์ได้นะครับ เรามาดูแผ่นเพจนะครับ ก็จะมีเขียนไว้ว่าโมเดลนะครับ J3 อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะผลิตในญี่ปุ่นนะครับ โดย Mitsubishi Motor Corporation นะครับ Under License from Kaiser Jeep Corporation USA นะครับ ก็ได้สำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงไทยไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวอื่นครับ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวที่ท่านได้ชมอยู่ตอนนี้ก็ได้ มีการเปลี่ยนให้เข้ากับยุคกับสมัยนะครับ ตัวนี้ก็มีการทำสีนะครับ ก็ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมี ไฟกลมโครเมียมนะครับ มีกาด เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตกแต่ง ให้ดู สวยขึ้นนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยปกติแล้วเนี่ย CJ3B นะครับ หรือว่า J3 เนี่ยเขาจะ เป็นช่วงล่าง คานแข็งเหมือนกันนี่แหละครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นเบรกดัมนะครับ แต่ตัวนี้ เรา แปลงเป็น เบรกเป็นดิสเบรกแล้ว เป็นดิสเบรกแล้วตัวนี้จะเห็นชัดกว่านะครับ เป็นดิสเบรกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ความปลอดภัยนะครับในการขับขี่ เพราะว่าด้วย ตัวของเขาเองเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็ พลังของเขา เกือบ 2,700 ซีซี มันก็เลยจำเป็นจะต้อง มีอะไรที่หยุดยั้งม้าที่อยู่ในตัวเขานะครับ โอเค แล้วก็มาใส่แม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ เสริมเพิ่มเติมมาด้วยฟรีล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลด ภาระการ ขับเคลื่อนของเพลานะครับ แล้วก็ ที่นั่นก็คือ save น้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ต่อมานะครับบังลม ตัวนี้รับช่องลมก็จะยาวขึ้นนะครับจะยาวจะเป็นทรงยาว ที่ปัดน้ำฝน2อันนะครับ มาที่ตัวนี้ก็แปลงมาแล้วนะครับปกติจะเป็น สั้นๆกลมๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มาเป็นสี่เหลี่ยมก็คือ ได้ ทำการ เปลี่ยนนะครับคือเป็นของแต่งนะครับ แล้วก็ เราไม่ได้ใส่ประตูนะครับแล้วก็จะเป็นผ้าใบ นะครับเป็นผ้าใบถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นแคนวาสนะครับ โอเคเรามาดูภายในกันครับ ภายในก็จะประกอบไปด้วย พวงมาลัยนะครับแล้วก็ กลับเข้าไปดูภายใน นะครับภายในก็จะมี ในส่วนของ แผ่นเพจนี้ก็ยังคงเดิมของเขาอยู่นะครับ เรือนไมล์ก็เหมือนกับมิตซูบิชิ แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ J Series ก็จะมีเรื่องของ Fuel น้ำมันนะครับไมล์ความเร็ว เรือนไมล์การชาร์จของไฟนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันนะครับจะเป็นฝ้าๆหน่อย ช่วงนี้ฝนตกนะครับแล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับ เกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์หลักนะครับเหมือนเกียร์เดิมๆของทุกๆซีรีส์นะครับ แล้วก็เป็น เกียร์ 4 wheel drive 2 wheel drive นะครับเกียร์ low เกียร์ high นะครับสำหรับตัวนี้ไม่มี winch นะครับก็เลยไม่มีคันโยกของ winch นะครับ แล้วก็จะมีพวงมาลัยตัวนี้ก็ เป็นพวงมาลัยเดิมของเขานะครับส่วนเบาะ ก็ยังเดิมนะครับยังเดิมอยู่ เบาะด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ทำเสริมเติมขึ้นมานะครับเป็นที่นั่ง เพื่อ ไปเที่ยวได้สบายๆนะครับช่วงข้างในก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนี่ก็จะอยู่ ใต้เบาะคนขับเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวิลลี่ ที่เป็นตัว CJ 3A หรือ 3B ก็ตามเนี่ยพวงมาลัยเขาจะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละนะครับ แต่ว่าพอญี่ปุ่นมาผลิตก็จะเป็น พวงมาลัยขวานะครับ มาถึงถังน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะภายใต้ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน นะครับ ก็จะ พับได้นะครับเพื่อขึ้นไปนั่ง ด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงคนขับก็จะพับได้ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ จะเป็นแม็กก็จะเป็นแม็กลายเดียวกันทั้งหมด 5 วง 5 เส้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมี ถังน้ำมันแล้วก็ถังน้ำมันสำรองนะครับ ไฟต่างๆ นี่ไฟถอยก็คือมาจากของเดิมเลยนะครับ มี ตัว พ่วงเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มีหู safety ก้ามปู เทรลเลอร์นะครับ นี่ก็คือ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ จะสังเกตได้ว่าหูแหนบนะครับ หูแหนบที่เป็นตัวเดิมๆเขาเนี่ย มันก็จะเป็นหูแหนบลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ยังวางอยู่บนแชสซี ต้องบอกว่ายังวางอยู่บนแชสซี นะครับ ยังเป็นรุ่นแรกนะครับของการพัฒนาตัว J Series นะครับ